สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะมาบ่นอะไรนิดนึงนะ ก็คือผมสุ่มกาชาด้วยตั๋วไปอ่ะ ก็คือมันหมดไปประมาณ ผมสุ่มไปประมาณ200กว่าตั๋วมั้ง แล้วก็สุ่มมาเรื่อยๆนะ จนถึงวันนี้นะครับ และทีนี้มันเหลือแค่30ครั้งอะ แล้วตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ700เพชรเนาะ แล้วผมก็คำนวณว่าตอนนี้เป็นวันที่11ใช่ปะ มันก็จะเหลือประมาณ2สัปดาห์หรือเปล่า อีก2กับ18เพิ่ม18ก็25ก็คือจะสุ่มอีก3ครั้ง 3ครั้งนี้มันจะได้ประมาณ21ใช่ปะ21ทีนี้มันจะเหลือประมาณ9ครั้ง9คูณ5ก็จะประมาณ45ตั๋ว ตอนนี้ก็คือเหลืออีกประมาณ9ครั้งนะ ก็ทีแรกอะว่าจะเอาเพชรอะไปสุ่มที่เดือนธันวานะครับ เก็บไว้ตุนไว้เนาะ แต่ทีนี้มันเหลือแค่เนี้ย สุ่มด้วยตั๋วนะครับ ยังไม่ได้ใช้เพชรสุ่มเลยนะสำหรับกาชาเนี่ย ผมก็เลยแอบเสียดายครับ ถ้าแบบปล่อยไปเนาะ อ่ะ ทีนี้ผมก็เลยไปนั่งฟาร์มสะสมอะสมุดสะสมตรงเนี้ย ถ้าเราอัพเวลอะเป็นเวล max มันจะได้5ตัวให้5เพชรใช่ปะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ารวมๆแล้วผมจะได้มาเท่าไหร่นะ นี่นะไปนั่งไล่อัพตัว ก็คือรวมมันเก่าด้วยอันใหม่ด้วยเนาะ แต่มาลุ้นกันว่ามันจะถึงเท่าไหร่เราจะรอนานนิดนึง320โอ้โห อันนี้คือสะสมมานานนะ โอเค ได้เวลาพังล้างผ่านแล้วนะทุกคน ที่จริงผมว่าจะเอาไว้ใช้ประมาณเดือนธันวาเนาะ แต่ว่ามันเหลือแค่นี้ถ้าปล่อยไปมันจะเสียดายมากนะ โอเค ผมจะสุ่มแค่900ก่อนเนาะ แล้วก็จะเก็บตั๋วสุ่มนะ หลังจากนี้ถ้ามันไม่ออกเนาะ แต่หวังว่าจะออกแล้วกัน มา ลูโดหรือไม่ก็เอนจินก็ได้นะ ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เป็นคู่เทพของเดือนตุลานี้นะครับ มา ตัวใดตัวหนึ่งพอเฮ้ยไปครับ ครั้งที่หนึ่ง ปึ๊บ อ่า ไม่ใช่ละ โอ้โหฮันนี่ ปึ๊บ พิโก้เฮ้ยมัน7ดาวล้วนเลยมั้ยเนี่ย เฮ้ยอย่านะ เฮ้ย มัน7ดาวล้วนนะทุกคนนะมันไม่ใช่แล้วมั้งนี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยแปลกๆละ ไม่น่าใช่ละ เดี๋ยว ออกเข้าใหม่ก่อนแล้วกัน ไม่น่าใช่แล้ววะ มาลูโด ลูโดมาก็ดีนะ ขอคู่เทพอ่ะ มังกรไม่ออกอ่ะ มา ไปกันต่อครับทุกคน ตัวนี้ นะไม่สุดแล้วกัน นะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าไป มาเลยหรือเปล่า มาเลยไหมล่ะไม่ใช่ มาเลยไหมไม่ยังไม่ใช่ สาวน้อยเจ้าของโรงแรม ไป สะสมจริงนะสะสม นักสะสมอ่ะ มายังโอ้โห เฮ้ยมัน ทำได้ไงเนี่ย โอ้โหเท่สุด สุดจริง โอ้ สุดจริงเหรอ ตายแล้ว โอ้ย ตายตาย หนูโดมาเถอะ นี่งัดออกมาหมดแล้วนะเพชรไม่เหลือแล้วนะ ไป ไม่เหลือแล้วนะเฮ้ย มาเถอะรอบนี้มาเถอะมาตัวแรกเลยก็ดี เกม โอ้เตียวหมี มา <laughs> ลูโด เชี่ย ลูโด โอ้ NG หน่อยเหี้ย เชี่ย ทุกคนอย่าสุ่มนะเวลาเนี้ย 2 ทุ่ม 40เนี่ย ประมาณเนี้ยอย่าไปสุ่มนะ เกลือ